สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยค่ะ วันนี้ซอแอนไม่มีคิวงานนะคะ มีแต่หมอลำใจเกินร้อย วันนี้ใจเกินร้อยมาที่อุดรธานีค่ะ คืนนี้ใจเกินร้อยทำการแสดงที่วัดจอมศรีบ้านพันดอน ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี FC แฟนคลับแถวอุดรธานี กุมภวาปี สะดวกก็เดินทางไปให้กำลังใจใกล้ไกลมาได้นะคะ มากันเยอะๆ มาให้กำลังใจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันได้ ท่านใดเดินทางไปได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ถ้ามีฝา M150 ก็อย่าลืมพกติดตัวไปด้วย เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ท่านใดเดินทางไปไม่ได้ก็รอชมไลฟ์สด เผื่อมีบางท่านมีการไลฟ์สดก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว แม่ๆท่านที่เดินทางไปได้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด 8 ปีหมอลำใจเกินร้อย ยังคงมีคิวงานต่อเนื่องนะคะแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบอยศิริชัย ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ